นิทานกาพย์ยานี สิบเอ็ด ซอฟต์พาวเวอร์สุราษฎร์ธานี เล่มที่สาม ต้องมนต์ผืนผ้าไหม ถัดจากเกาะพะงันเดินทางกันมาถึงที่ สมุยณแห่งนี้มากของดีให้เลือกหา ผืนผ้าลายสมุย แอนชวนคุยถึงที่มา มะพร้าวหินยายตาอีกขึ้นซ่าบันดาลใจ ปาติกนั้นขึ้นชื่อที่นี่คือแหล่งสร้างไซต์ น้ำเทียนวาดลายไปแล้วจึงไล่สีเข้มอ่อน ผึ่งแห้งและทาสีกันตกนี้ไม่ให้ล่อน ละลายเทียนเสียก่อนแล้วซักรีดใส่สบาย ต่อไปไปไชยา ผู้คนมาต่างซื้อขาย ของฝากเยอะมากมาย ไข่และหมวยจึงพาชม หมวยบอกว่าที่นี่มีของใช้ของสะสม ของกินและขนมที่ผลิตด้วยฝีมือ เดินดูกันไปมาสะดุดตาแอนอยากซื้อ จอนถามอยากรู้ชื่อ ไข่จึงพูดอธิบาย สินค้าที่เราเห็นเป็นผ้ายกมีลวดลาย ผ้าทอด้วยไหมฝ้ายนั่นคือผ้าไหมพุมเรียง ลายผ้าสง่างามเลื่องลือนามมีชื่อเสียง สวยสดงดงามเพียงอาภรณ์แก้วคนชื่นชม ดิ้นทองสร้างลวดลายยกดอกกายเทพนม เป็นลายที่นิยมหมวยจึงยกเล่าให้ฟัง อีกหนึ่งในลายผ้าสร้างชื่อมาลายโด่งดัง เมื่อครั้งแต่หนหลังใช้ในงานราชพิธี ราชวัตรโคมดอกใหญ่ มหาดไทยให้ลายนี้ ประจำเมืองคนดีคู่ธานีอยู่ทุกยาม ผืนผ้าน่าหลงไหล แอนกล่าวไว้เพื่อทราบความ จอนลองซื้อใส่ตาม โอ้ภูมิฐานสำราญใจ ไข่เริ่มบอกและกล่าว เราอยู่ยาวไม่ไปไหน ไชยาที่นี่ไซมีอีกสิ่งซุกซ่อนอยู่ หมวยเสริมที่นี่เด่น ถ้าไปเห็นต้องอยากรู้ ทั้งสองต้องจับคู่ ฝึกด้วยกันถนัดตน สองเพื่อนชาวต่างชาติก็ประหลาดใจฉงน คงต้องเตรียมฝึกฝนด้วยใจมั่นพร้อมกายา